เศรษฐกิจที่ผ่านพ้นจุดต่ำสุดในไตรมาสแรก เริ่มกลับมาพลิกฟื้นอีกครั้ง ตลาดหุ้นขานรับทิศทางที่สดใส ส่งผลต่อหุ้นในหลายกลุ่มอุตสาหกรรมที่ซบเซาในช่วงต้นปีให้มาผงาดได้อีกครั้ง เช่นกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง ที่ได้รับปัจจัยบวกจากการลงทุนที่ชะลอตัวตั้งแต่ต้นปี กลุ่มธนาคารพาณิชย์ จากความเชื่อมั่นผู้บริโภคดีขึ้น เอกชนต้องการเงินมาลงทุน รวมถึงกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ การขนส่งและการท่องเที่ยว ที่จะได้รับแรงหนุนจากเศรษฐกิจทำให้หุ้นในกลุ่มนี้เติบโตได้ดีเช่นเดียวกัน
ช่วง หก เดือนแรกโดยเฉพาะไตรมาสที่สองเนี่ยแย่มาก เราจะเห็นกลุ่มหลาย ๆ กลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสายการบินเนี่ยขาดทุน เพราะอะไรเพราะว่าไม่มีใครบินมาบ้านเรา เขากลัวว่าจะเกิดกีฬาสีเกิดขึ้นและมีความรุนแรง เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่โดนผลกระทบค่อนข้างเยอะ แต่เชื่อว่ารัฐบาลทุกๆรัฐบาลที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะออกมาตรการมากระตุ้นให้จำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาบ้านเรามากขึ้น วิธีการกระตุ้นก็อาจจะเป็นเช่น ยกเว้นค่าธรรมเนียมในการทำวีซ่า หรือว่าอาจจะให้อยู่นานขึ้น หรือว่า whatever way สิ่งนี้ก็จะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้นักท่องเที่ยวมาบ้านเรามากขึ้น ปกติภาค tourism หรือภาคการท่องเที่ยวนะครับ โดยฤดูกาลเนี่ยไตรมาสที่สี่กับไตรมาสที่หนึ่งให้จำไว้นะครับ เป็นจังหวะที่เขาเป็น peak season ของเขา peak ก็คือดีขาขึ้นสูงสุด นั้นจังหวะที่เรา low พอดีในช่วง สอง สาม earning ไม่ค่อยดี แต่ สี่ กับ หนึ่ง จะออกมาดีมาก แต่ผมเชื่อว่ากลุ่ม tourism หรือภาคการท่องเที่ยวนะครับ จะเป็นหุ้นที่น่าสนใจมาก นั้นมองจากภาพปัจจุบันเฉพาะในรายของ sector นะครับ ก็คือก็คือมองในเรื่องของกลุ่มแบงก์กลุ่มเอ่อ property แล้วก็กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวครับ
เศรษฐกิจเราเนี่ยเรียกได้ว่า เจอน่าจะเจอจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับก็คือเมื่อตอนตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยพอเราจะพลิกฟื้นขึ้นมาจากจุดต่ำสุดเนี่ยกลุ่มที่จะมาก่อนเพื่อนเลยก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์ นะครับกลุ่มธนาคารพาณิชย์โอเคถ้าเศรษฐกิจแย่เขาก็แย่ก่อนเพื่อนถ้าเศรษฐกิจดีเขาก็จะเป็นตัวที่ดีก่อนเพื่อนเช่นเดียวกันนะครับสัญญาณณปัจจุบันที่เห็นมากขึ้นเนี่ยคืออะไรนะครับอย่างแรกเนี่ยเราเห็นได้ว่าความเชื่อมั่นผู้บริโภคดีขึ้นถูกไหมครับความเชื่อมั่นผู้บริโภคดีขึ้นดีขึ้นมาจากอะไรดีขึ้นมาจากการที่เราได้รัฐบาลรัฐบาลในที่นี้จะมาจากใครผมไม่ทราบแต่ว่าขอให้มีการเบิกจ่ายงบประมาณแล้วก็มีการลงทุนเนี่ยความเชื่อมั่นผู้บริโภคแล้วก็ความเชื่อมั่นภาคเอกชนจะกลับมานะครับภาคเอกชนมีความเชื่อมั่นภาคเอกชนก็กล้าลงทุน พอภาคเอกชนกล้าลงทุนเราก็ต้องมาดูกันที่แหล่งเงินแหล่งเงินเนี่ยพร้อมปล่อยหรือไม่ก็ปรากฏว่าเมื่อประมาณเดือนที่เอ่อประมาณเมื่อ สองถึงสาม สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการประชุมระหว่างทั้งคสช.สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหอการค้าไทยแล้วก็ ในส่วนของสมาคมธนาคารแห่งประเทศไทยก็ประชุมกันก็ได้ข้อสรุปตรงกันว่าทุกคนเนี่ยมีความเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจเราจะดีขึ้น ประธานสมาคมธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยปรากฏว่าก็ถึงขนาดออกมาพูดว่าปีหน้าเราน่าจะโตได้ถึงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เชื่อว่าทุกอย่างจะดี ภาคธนาคารแปลว่าภาคธนาคารมีความเชื่อมั่นว่าจะดีละ เอกชนก็กล้าลงทุน ธนาคารก็กล้าปล่อยกู้ เพราะฉะนั้นแบบลักษณะอาการลักษณะแบบนี้คือมันจะทำให้เกิดการขับเคลื่อนทางด้านเศรษฐกิจนะครับ แปลว่าถ้าเกิดธนาคารกล้าปล่อยกู้ สินเชื่อเขาก็น่าจะโตขึ้น ก็จะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับประโยชน์จากการฟื้นตัวเศรษฐกิจโดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นธนาคารก็จะเป็นตัวที่ผมชอบมากณตอนนี้ แล้วก็เชื่อเหมือนอย่างที่พี่ถนอมได้บอกไปเมื่อกี้ว่าในงวดไตรมาสสี่เนี่ยแล้วก็ปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เรียกได้ว่า น่าจะขึ้นที่ได้ได้ดีมากกว่าตลาดนะครับ อันนี้ก็อย่างแรกผ่านไป อย่างที่สองเนี่ยสิ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือว่าตอนนี้เนี่ยการลงทุนจากภาครัฐเนี่ยกำลังจะเริ่มเร่งเครื่องมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะพวกโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ จะใช้ทั้งหมดถึง สองจุดสี่ ล้านล้านไหม อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆเนี่ยห้าแสนล้านน่าจะลงมาได้นะครับ ห้าแสนล้านประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็อาจจะไปเป็นเงินกู้สักครึ่งหนึ่งประมาณ สองแสนกว่าล้าน แล้วก็เอามาจากงบลงทุนเนี่ยเจียดมาประมาณสัก สองแสน รวมๆแล้วก็ประมาณ ห้าแสน กว่าๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยเราจะได้ในส่วนนี้เนี่ยเข้ามากระตุ้น กลุ่มอะไรที่ได้ประโยชน์ก็คือกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง แล้วก็กลุ่มอสังหา
สำหรับ sector นะครับ sector ปี สิบห้า คือหมายถึงว่าต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยที่ทาง Financial Cyrus เรามองว่าน่าสนใจก็น่าจะเป็นพวก domestic play ทั้งหลายนะครับ ซึ่งก็คล้ายๆกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบริโภคภายในประเทศ กลุ่มขนส่งโลจิสติกนะครับ กลุ่มโรงแรมก็อยู่ในนี้ โรงพยาบาลก็อยู่ในนี้นะครับ แล้วกลุ่มยานยนต์นะครับ ซึ่งรับเหมาก่อสร้างอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าในเรื่องนโยบายออกมานี่ชัดเจนนะครับ ที่จะมีการสร้าง สิ่งสาธารณูปโภคขนาดใหญ่นะครับ อันนี้เราก็มองอยู่แล้วว่าอย่างไรซะก็มานะครับดังนั้นกลุ่มหลักๆ ยังน่าจะเป็นกลุ่มเหล่านี้นะครับ ซึ่งผมมองว่าโอกาสที่หุ้นกลุ่มเหล่านี้จะทำกำไรให้ท่านเนี่ยยังมีอยู่นะครับ
แต่กลุ่มอุตสาหกรรมที่นักลงทุนต้อง wait and see เพื่อรอดูสถานการณ์ คือหุ้นในกลุ่มพลังงาน ที่จะได้รับผลกระทบจากนโยบายปฏิรูปพลังงานจากคสช.และกลุ่มสื่อสารที่มีการเลื่อนประมูล สี่จี รวมไปถึงกลุ่มบันเทิง เช่นธุรกิจทีวีดิจิตอลที่ต้องรอดูว่าจะได้รับความนิยมมากน้อยแค่ไหน ยกเว้นหุ้นของกลุ่ม อาร์ เอส ที่ได้รับปัจจัยบวกในช่วงบอลโลก ส่งผลให้ราคาหุ้นอัพขึ้นมาอีกครั้งดังนั้นการซื้อหุ้นในช่วงที่เหลือของปี นักลงทุนต้องจับจังหวะทำการบ้าน และศึกษาข้อมูลอยู่เป็นประจำ เพื่อที่จะเข้าซื้อได้อย่างถูกจังหวะ
กลุ่มที่ ไม่น่าสนใจเนี่ยเกือบเกือบจะไม่มีเลย อาจจะมีแค่กลุ่มที่ต้องระวังนิดนึงอยู่สองกลุ่ม เพราะว่ามันเกี่ยวกับนโยบายนะครับ หรือประกาศของคสช.นิดนึงนะครับ ก็คือกลุ่มพลังงาน มันก็จะมีความเสี่ยงเรื่องปฏิรูปพลังงานเข้ามากระแทกตลาดอยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้อย่างแรกนะครับ กลุ่มที่สองที่น่ากังวลก็คือเรื่องของกลุ่มสื่อสาร นะครับ เพราะเรายังไม่รู้ว่าสรุปสรุปแล้วเนี่ยการประมูลขึ้น เก้าร้อย กับ หนึ่งพันแปดร้อย ที่จะเลื่อนออกไปเนี่ยจะมีมาตรการใดๆจากกสทช.ที่จะออกมาช่วยเหลือผู้ประกอบการไหมนะครับ เพราะว่าคลื่นเนี่ยมันจะหมดอายุเนี่ยอย่างของ Advance เนี่ยในส่วนของคลื่นประมาณขึ้น พันแปดร้อยเนี่ยก็น่าจะหมดอายุประมาณกันยายนนี้นะครับจะแก้ปัญหาได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มพลังงานความกังวลเรื่องของการปฏิรูปพลังงานเนี่ยมันก็ยังคอยกังวลอยู่กลุ่มสื่อสารก็ยังค่อนข้างต้องระมัดระวังอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะต้องหลีกเลี่ยงการลงทุนบ้างในระยะสั้นหรืออาจจะเป็นจังหวะให้เราเก็บของถูกแต่มันยังไม่ขึ้นเร็วๆนี้เนี่ยก็คือพวกกลุ่มสื่อสารแล้วก็บันเทิง พวกบันเทิงพวกนี้เพราะว่าโดยเฉพาะพวกบริษัทที่ลงทุนทำพวกทีวีดิจิตอลเนี่ยปีนี้ปรากฏว่ารายได้ไม่เข้าไม่พอ ค่าใช้จ่ายต้องจ่ายทุกวันนะครับ
จังหวะในการที่จะเข้าหุ้นเนี่ยผมเชื่อว่าในภาพใหญ่ภาพรวมแล้วเนี่ยบรรยากาศยังดีอยู่ นะครับบรรยากาศยังดีอยู่แต่ถ้าจังหวะที่จะเข้าอ่ะสำคัญมากกว่านะครับและจังหวะที่จะเข้าคืออะไรก็คือดูว่าจังหวะไหนที่ตลาดปรับตัวเนี่ยแล้วเอาเอาทางด้านของเขาเรียกอะไรฮะ เทคนิคเข้าไปช่วยเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถซื้อหุ้นดีๆในราคาที่เหมาะสมในจังหวะที่ถูกต้องนะครับเพราะบางครั้งนะหลายๆหุ้นเนี่ยท่านไปซื้อดักเอาไว้นะครับดักไว้ดักไว้มันมันไม่ขึ้นมันก็รำคาญนะครับแล้วพอขึ้นมันมันพอขายปุ๊บเนี่ยมันขึ้นต่อหน้าต่อตาเลยนะครับเพราะมันนานแล้วนะครับเราก็ไปซื้อตั้งนานเนี่ยฉะนั้นอย่าไปซื้อหุ้นดักมากนะครับ
ต้องทำการบ้านหาหุ้นที่เราจะซื้อก่อน นะครับเมื่อกี้ที่เราคัดกันไปแล้วนะครับว่ามีหุ้นอะไรบ้างเดี๋ยวบอกอีกทีส่วนจังหวะในการซื้อ นะครับเมื่อกี้มีทางคุณประกิตบอกแล้วว่าในเชิงของทางเทคนิคเองเนี่ยช่วงนี้หรือว่าคุณกันก็บอกแล้วว่าสิงหาคมช่วงนี้จะเป็นเดือนที่อาจจะมีการปรับตัว เนี่ยเวลาปรับตัวนั้นคือจังหวะในการซื้อไม่ใช่ปรับตัวแล้วเราก็ขายตามเข้าไป นะครับเพราะว่าระยะยาวก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับนั้นการลงทุนช่วงนี้อยากจะให้ทำการบ้านนิดหนึ่งนะครับ